ไปต่อกันที่คู่พ่อลูกนะคะคุณผู้ชมกับพี่พีท ทองเจือแล้วก็น้องเซย่านะคะที่ได้ออกมาเปิดใจกับรายการทัวร์มาลงเป็นที่แรกค่ะหลังจากที่ต้องผ่านเหตุการณ์ระทึกเหตุกราดยิงกลางห้างดังค่ะ มาเปิดใจถึงเรื่องสุดระทึกที่เจอเป็นที่แรกนะคะสำหรับคู่พ่อลูกพี่พีท ทองเจือแล้วก็น้องเซย่าที่ก็ได้เคลียร์คิวให้กับรายการทัวร์มาลงเพื่อมาเล่าถึงการช่วยครอบครัวหนีจากเหตุกราดยิงกลางห้างดังที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะโดยพี่พีทก็บอกว่าจะไปทานข้าวแล้วก็เดินห้างที่เกิดเหตุอยู่แล้วเป็นประจำแต่ก็ไม่คาดคิดว่าจะเจอกับเรื่องสะเทือนขวัญที่ก็คล้ายกับฉากที่ได้ดูในหนังขณะที่น้องเซย่านะคะก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นจังหวะที่กำลังขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นโรงภาพยนตร์พอดีแต่ถ้าเดินช้ากว่านี้ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นเหมือนกันโชคดีค่ะที่มีคุณพ่อแล้วก็คุณแม่อยู่ด้วยกันค่ะ
ไม่เคยคิดว่าเราต้องอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นในเมืองไทยเพราะฉะนั้นจะบอกว่ามันใกล้ตัวเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะถ้าสมมติว่าผมเจอได้ทุกคนก็เจอได้เหมือนกันก็แค่ถ้าสมมติว่าทุกคนต้องอยู่ในเหตุการณ์ลักษณะนี้ครั้งต่อไปซึ่งมันไม่ควรจะมีหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่เป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ทุกคนควรที่อย่างแรกจะต้องมีคือต้องมีสติก่อนถ้ามีสติยังไม่ได้อย่าเพิ่งออกไปวิ่งหนีหรือเพิ่งไปหลบอะไรครับหามุมสงบแล้วก็หายใจเข้าออกลึกๆนะครับแล้วก็ตั้งสติให้ดีแล้วค่อยคิดว่าเราจะทำอะไรต่ออย่าไปนึกจะวิ่งก็วิ่งนึกจะหลบคือตั้งสติให้ได้ก่อนถ้ามันมีดาบที่เป็นสองคมอยู่รอบๆตัวเขาเช่นก็คือโซเชียลนะครับ ทุกๆโซเชียลทุกแพลตฟอร์มมันมีทั้งข้อดีในเรื่องของข่าวสารแล้วก็มีทั้งข้อไม่ดีในเรื่อง มันสามารถเป็นตัวอย่างใดๆที่ทำให้ หรือการสร้างค่านิยมที่มันไม่ถูกต้องให้กับเขาได้ปัจจุบันนี้ยากมากๆที่มีลูกเป็นวัยรุ่นแล้วก็ต้องพยายามประคองให้เขาผ่านช่วงชีวิตนี้ไปให้ได้ครับ
อีกหนึ่งสาวที่อยู่ในห้างที่เกิดเหตุก็คือจิ๊บปกฉัตรนะคะที่เธอก็ได้อัดคลิปวิดีโอขณะที่กำลังหนีออกจากห้างมาถึงที่รถของตัวเองซึ่งก็ถูกวิจารณ์หนักเลยค่ะถึงหลักการการหนีที่ผิดวิธีไปจนถึงการโพสต์คลิปเพราะว่าต้องการยอดไลค์และ engagement จนเธอเนี่ยต้องออกมาโพสต์ชี้แจงผ่านทาง IG เลยนะคะว่าขอโทษแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำแนะนำยอมรับว่าขาดสติแล้วเธอก็ได้ตัดสินใจลบคลิปดังกล่าวออกแล้วด้วยค่ะ